สวัสดีครับ พบกับคุณน็อตเช่นเคยออกกำลังกายง่ายๆอยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้เราจะมานะครับเรียนรู้นะครับ การเดินนะครับ แบบก้าวชิดก้าวนะครับท่ามันก็บอกอยู่แล้วนะครับก้าวชิดก้าว จังหวะที่หนึ่งนะครับ เราจะเคลื่อนที่ออกไปด้านข้างก่อนนะครับ วันนี้เอาแบบไปด้านข้างนะครับ ก้าวออกไปก่อนนะครับก้าวนะครับ แล้วก็ ลากเท้าซ้ายมาชิดนะครับ และก็ก้าว นะครับ ฟังชื่อนะก้าวชิดก้าวนะก้าวชิดก้าวนะครับ ถ้าสถานการณ์จริง ๆนะครับ ในการเคลื่อนที่แบบนี้เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้เรา แค่ ใกล้ๆนะครับก้าวชิดก้าวแตะก้าวชิดก้าวนะครับ มันยากตรงไหนครับครูมันยากตรงนะครับ เราต้องจับจังหวะให้ได้นะครับก้าวชิดก้าวนะครับ แตะก่อนนะครับ แตะก่อนแล้วก็ก้าวต่อ พยายามในการตอนแตะนะใช้การจิกปลายเท้านะครับ ก้าวชิดก้าวแตะเพื่อเปิดปลายเท้าเพื่อจะได้รู้ว่าเราจะก้าวต่อไปนะครับก้าวชิดก้าวแตะก้าวชิดก้าวแตะโอเคนะครับ เราจะทำทั้งหมด 20 ครั้งทีเดียวเลยนะครับ ขอเพิ่มการปรบมือเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับก้าวชิดก้าว1ก้าวชิดก้าว2ก้าวชิดก้าว3โอเค เราจะทำทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20โอเคนะครับก็ จับจังหวะให้ได้นะครับก้าวให้ได้นะครับ พยายาม นะครับ เคลื่อนที่ ให้ต่อเนื่องนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้ Kru Notz ดูด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วลาไปก่อนครับ สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe